จีนเอาจริง ประกาศเก็บภาษีศุลกากรฉุกเฉินสูงสุด 34.9%กับการนำเข้าบรั่นดีจากสหภาพยุโรป โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ชื่อดังอย่างคอนแยกจากฝรั่งเศส เริ่มบังคับใช้ 5 กรกฎาคม 2025 และมีผลนานถึง 5 ปี กระทรวงพาณิชย์จีนระบุว่า การนำเข้าบรั่นดีจากยุโรปก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่ออุตสาหกรรมภายในประเทศ และชี้ว่ามีการดัมปิ้งหรือขายในราคาต่ำเกินจริง ทำให้จีนจำเป็นต้องเรียกเก็บภาษีชดเชย นอกเหนือจากภาษีปกติ แต่ไม่ใช่ทุกบริษัทจะได้รับผลกระทบเท่ากัน เพอร์โนริคาร์ดและเรมี่คอนทอยได้รับข้อยกเว้น หากสามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขราคาขั้นต่ำที่จีนกำหนดไว้ได้ ผลในตลาดหุ้นทันที เพอร์โนริคาร์ดร่วงลบ 1% เรมี่คอนทอยลบ 1.75% LVMH เจ้าของแบรนด์เฮนเนซี่และเรมี่มาตินร่วงลบ 2.1%ก่อนจะดีดกลับเล็กน้อยหลังมีข่าวข้อยกเว้น องค์กร Spirits Europe จากเบลเยียมแสดงความไม่พอใจ ระบุว่าจีนไม่มีหลักฐานชัดเจนของการดัมปิ้ง และเรียกร้องให้ขยายข้อยกเว้นให้กับผู้ผลิตรายอื่น เพื่อรักษาเสถียรภาพในตลาดจีน ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของยุโรป ความเคลื่อนไหวนี้ยังเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดทางการค้า ที่กำลังปะทุรอบใหม่ หลังจากปีที่แล้ว EU ได้เก็บภาษีรถยนต์จีนสูงถึง 45%สรุป ภาษีฉุกเฉินของจีนสะเทือนวงการบรั่นดียุโรปโดยตรง แต่การยกเว้นบางราย สะท้อนถึงความพยายามประคองตลาด นักลงทุนควรจับตาแนวโน้มผลประกอบการบริษัทสุราแบรนด์หรู และท่าทีเจรจาการค้าระหว่างจีน ยุโรปที่อาจปะทุขึ้นอีกระลอก หมายเหตุ นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ